เอ้ยอย่างที่ว่ะดูดิดูดิโอ้โห map โคตรเอาอ่ะดูดิอัปเดตใหม่นะครับผมในส่วน Free Fire Max ดูดิ มีฟ้าผ่าด้วยโอ้โหอลังการเกินเนี่ยวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Max นั่นเองนะครับ ย้ำว่าเป็น Free Fire Max เลยนะครับผมหลายคนอยากเข้ามาเล่นนะครับในส่วน Free Fire Max นะครับตอนนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเป็น Free Fire Max เวอร์ชัน 7.0 นั่นเองนะครับเพิ่งอัปเดตมาประมาณช่วงเดือนวันสงกรานต์นะครับผมช่วง 13-14 นี่มั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเข้าแบบไม่ใช้ VPN เลยนะครับไม่ใช้ VPN ให้ยุ่งยากให้เสียเวลานะครับผมคลิปนี้แบบสุดนะครับโคตรง่ายแล้วก็เข้าได้จริงนะครับเห็นไหมถ้าเข้าไม่ได้พี่คงไม่เข้ามาในหน้าเกมแบบนี้นะครับผมเนาะก็เรามาดูในส่วนอัปเดต Free Fire Max กันก่อนจะไปสอนเข้ากันนะครับผมก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนโชว์รูมรถที่เข้ามาใหม่นะครับมากดเข้าไปดูครับผมนี่เป็นไงก็จะมีให้เลือก skin รถที่เรามีอยู่นะครับผมก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะครับหมุนได้360องศาเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมโคตรเท่พี่บอกเลยนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีในส่วน skin ปืนนะครับที่ไว้ตั้งโชว์ตรงนี้นี่เรากดเข้ามาหนึ่งทีปั๊บตรงนี้นะตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะเข้ามาตรงนี้เลยก็จะให้เราเลือกนะครับ skin ปืนต่างๆดาบคาตานะก็ได้นะครับมาตั้งโชว์ตรงนี้ได้เลยได้ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับผมนี่ถ้าเรามีนะตอนนี้พี่มีกระบอกเดียวนะครับผม <laughs> จนมากช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วน ตรงนี้ก็น่าจะแบบเก่าหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นี่ตรงโล่แรงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมในส่วน Free Fire Max เนี่ยก็จะมีในส่วนกิจกรรม KO Night ด้วยนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับผมอยู่ตรงนี้นี่ KO Night นี่นะครับผมนี่ ก็จะเป็นการชกนั่นเองนะครับเก็บโทเค็นในการชกนั่นเองนะครับนี่ login ก็รับไปเลยนะครับพี่ก็สอนคลิปเมื่อวานไปแล้วแหละนะครับสำหรับกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับเพื่อจะรับชุดฟรีๆรับสกายวิงฟรีๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอชกก่อนเลยละกันปึ๊บโอ้โหโดนไป15ครับ กลับมา10เฮ้ยได้เปรียบอยู่ไป15โอ้โห10เฮ้ยได้เปรียบอยู่นะ24 10ได้อยู่ไป17ครับผม โอ้โห10ไปโทเค็นหนัก โอ้โห64เกือบแล้วปึ๊บ ไปกันนึง ได้ไหมโอ้โหเหลือ5เฮ้ยโทเค็นหนึ่งหาจากไหนวะ อีกโทเค็นเดียวอ่ะ ถ้าพี่มีอีกโทเค็นหนึ่งพี่ชนะเลยนะ นะครับผมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพี่ค่อยมารับเอาละกันแล้วก็ในส่วนการ login รับKO Night เนี่ย กิจกรรม KO Night เนี่ยก็คือรับสกายวิงฟรีๆตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ นะครับผมพี่ก็สอนไปแล้วแหละนะครับก็กดย้อนไปดูในช่องพี่ได้เลยนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวพี่หาโทเค็นมาต่อสู้กับ ผู้หญิงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับมาเดี๋ยวพี่ไปสอนการติดตั้งกันดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะนะครับมาเดี๋ยวพี่จะขอออกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่เปิดไป2จอนะครับน้องๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็ ก๊อปลิงก์นี้ไปใส่เลยนะครับนี่ลิงก์นี้นี่นะนี่ตรงนี้ พี่จะลิงก์ตัวนี้เลยนะครับนี่ apkcombo.com นั่นเองนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็วางใส่ Google นะครับผมนะวางใส่ช่องตรงใส่ลิงก์ตรงนี้นะแล้วก็กดค้นหาได้เลยพอกดค้นหาเนี่ยก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับก็คือดาวน์โหลด APK บวก OBB นะครับขนาดไฟล์ก็อยู่884 เมกนะครับผมรายละเอียดไฟล์เนี่ยก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับเห็นไหมอัปเดตเมื่อ 14 เมษายนเมื่อ 3 วันก่อนนั่นเองใหม่ๆสดๆเลยนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.60.1 นั่นเองนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะมาหน้านี้เลยนะครับเห็นไหมก็จะมีให้ดาวน์โหลด Android iPhone นั่นเองนะครับผมก็ได้ทั้ง2เลย2ระบบนะครับแต่ว่าที่พี่ติดตั้งเนี่ยก็คือ สอนใน Android ก่อนนั่นเองนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ iPhone Android Phone ก็คือโทรศัพท์ Android นะครับผมโทษทีพูดผิดนะครับผมก็คือเราจะดาวน์โหลดอันไหนก็ได้นะครับผมอันแรกก็ได้อัน2ก็ได้นะครับมันเป็นเวอร์ชันของมันนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะนี่เห็นไหมนี่ตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมสีฟ้าเนี่ยกดไป1ทีครับผมแล้วก็มันจะดาวน์โหลดแบบนี้ขึ้นดาวน์โหลดอยู่ข้างบนนะครับผมพี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับแต่น้องๆอย่าลืมโหลดตรงนี้นะครับผมนี่ มากดตรงนี้ APK Combo นะครับผม Combo ตรงนี้กดไป1ทีนะครับก็จะเป็นในส่วนไฟล์นะครับผมที่จะรัน ไฟล์ Free Fire Max APK เนี่ยมัดรวมกันกับ OBB นั่นเองนะครับโดยไม่ต้องใช้ VPN นั่นเองนะครับโหลดตัวนี้ด้วยนะครับ ขั้นแรกโหลดตัวนี้ไปก่อนนี่สีฟ้าตรงเมาส์พี่นะครับผมโหลดไป1ที รอประมาณสัก10กว่านาทีนะครับแล้วแต่เน็ตน้องๆไวหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดาวน์โหลด APK Combo นั่นเองนะครับผมกดตัวนี้หนึ่งที นะครับผมกดไป1ทีปุ๊บนี่ก็จะแบบนี้เลยนะครับอันนี้พี่โหลดไปแล้วนะก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่Free Fire Combo นั่นเองนะครับโอเคพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสอนเลยทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้ไปดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อน เฮ้ยติดตั้งเลยก็ได้ติดตั้งตัวนี้ก่อนติดตั้งAPK Combo ก่อนนะครับผมปึ๊บจากนั้นกดติดตั้งไปเลยปึ๊บ ปึ๊บรอสักครู่นะครับผมในส่วน APK Combo นั่นเองนะครับพอเสร็จมันจะบอกว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนั่นเองนะครับกด เปิดไปได้เลยนะครับกดเปิดไปได้เลยนะครับปึ๊บก็ได้หน้านี้ขึ้นมานะครับผมก็คือในส่วนหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็น การแบบ install นะครับหรือว่าลงโปรแกรมนะครับลงแอป APK ของแอปที่เราจะลงเกมนั่นเองนะครับ ที่เราโหลดมาก็จะเป็นไฟล์ zip นั่นเองนะครับยังไม่แตกไฟล์นะเพราะว่าแอปตัวนี้มันจะแตกไฟล์ให้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้ VPN นะครับผมเรากด install ตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็กดอนุญาตนะครับผมปุ๊บ เรามาดูในส่วนนี้นะครับผมก็มันจะเด้งไปหน้าดาวน์โหลดเลยนะครับผมว่าเราดาวน์โหลดอะไรมานะครับผมให้เราหาไฟล์ตัวนี้ครับผมCom นะครับผม .dts .freefiremax 2.6061 ลงท้ายนามสกุลก็คือ .zip คือ .file zip นั่นเองนะครับผม 884.48 เมกนั่นเองนะครับพี่เพิ่งดาวน์โหลดมาก็คือไฟล์นี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ APK combo นั่นเองอันนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าเราติดตั้งไปแล้วนะครับจากนั้นมากดติ๊กตรงนี้ปุ๊บจากนั้นกดโอเคไปหนึ่งทีครับผมปั๊บเข้าให้จากนั้นรอสักครู่ครับผมตอนนี้ก็คือ ระบบ APK Combo เนี่ยกำลังจะติดตั้ง install ของไฟล์ zip Free Fire Max 2.6061 ลงในเครื่องเรานั่นเองนะครับผม อันนี้คือทำในคอมก็ได้นะครับใน PC โปรแกรมจำลองก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Nox BlueStacks อะไรต่างๆได้หมดนะครับแล้วก็ในโทรศัพท์ Android เนี่ยได้หมดเลยนะครับ iPhone ยังไม่ได้นะครับผม iPhone เดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเนาะ อาจจะเข้าในเซิร์ฟไทยนะครับผมอาจจะมีให้ดาวน์โหลดใน Play Store ในเซิร์ฟไทยนะครับผมพี่ก็ไปถามทีมงานมาแล้วนะครับผมในส่วนFree Fire Max นั่นเองนะครับอาจจะมี ในส่วนให้ดาวน์โหลดใน Play Store ในเซิร์ฟไทยแล้วเร็วๆนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วน Free Fire ในเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องเปิด VPN นะครับผมโอเค พอเรา install เสร็จเนี่ยระบบก็จะบอกว่าคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่แอปพลิเคชันไม่ต้องการมีการเข้าถึงพิเศษใดๆนะครับเรากดติดตั้งไปเลยนะครับปั๊บนี่รอสักครู่นะครับมันก็จะเด้งมาหน้า APK Combo อีกรอบนึงนะครับเพื่อจะติดตั้งโอเคแบบนี้แปลว่าเสร็จครับผมโอเคเรามาดูหน้าจอกันบ้าง หน้าจอโทรศัพท์กันบ้างนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับผมปึ๊บ มาแล้วนี่ไงเป็นไง ดูนะครับผมหน้าจอพี่ไม่มี VPN เลยนะครับไม่มี VPN สักตัวเลยนะเป็นไงมีแค่แอป APK Combo เฉยๆนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับเป็น แอปที่ไว้ install ไว้ลงโปรแกรม APK นะครับผมพวกแอปต่างๆนั่นเองนะครับลงได้ทุกแอปเลยนะครับมาจากนั้นกดเปิดไปเลยนะครับว่าจะเข้าได้จริงหรือเปล่านะครับโดยไม่ต้องเปิด VPN นะครับผมมาเรามาดูกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยก่อนที่น้องๆจะโหลดนะครับผมในไฟล์Free Fire Max มาเนี่ยให้เรานะครับไปสมัครเมลใหม่แล้วก็ไปเข้า Free Fire นะครับ สมัครเข้า Free Fire เซิร์ฟสิงคโปร์ก่อนนะครับผม เข้าเซิร์ฟนอกเนี่ยพี่มีสอนอยู่ใน ในช่องพี่อยู่นะครับวิธีเข้าเซิร์ฟนอกนะครับผมเข้าวิธีไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็เมลนั้นนะครับก็จะเชื่อมกับเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเราก็นำเมลนั้นแหละนะครับ พอเราเข้าเซิร์ฟสิงคโปร์ได้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็นำเมลนั้นมากรอกในส่วน Free Fire Max ที่พี่กำลังเข้านี้นะครับผมน้องๆเข้าใจไหมนำเมลที่สมัครใหม่นะครับผมในเซิร์ฟสิงคโปร์มาเข้าในส่วน Free Fire Max นะครับผมในส่วน Free Fire Max ที่พี่เข้าให้ดูอยู่นี้นะครับผมประมาณนี้แหละเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมไม่ยากไม่ยากนะครับผมก็คือย้ำอีกรอบนะครับไม่ใช้ VPN นะครับไม่ใช้ VPN ในการดาวน์โหลดในการเข้า Free Fire Max ครั้งนี้นะครับผมบอกเลยนะครับผมเข้าง่าย 100% นะครับผม เข้าง่ายกว่าทุกตอนที่พี่สอนมานะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้ก็คือกำลังเข้าสู่หน้า Free Fire Max นะครับก็จะมีวิดีโอเปิดตัวนะครับวิดีโอเปิดตัวเนี่ยก็จะไม่ใช้เน็ตนะครับผม พี่ว่าคลิปนี้พี่สอนละเอียดมากเลยนะเนี่ยนะครับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็นะครับทักเฟซส่วนตัวมาถามพี่ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ตอนนี้โปรแกรมกำลังแบบโหลดทรัพยากรนะครับอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ขอผ่อนเสียงก่อน เสียงเปิดตัวดังแน่นอนนะครับผมปั๊บนี่มาละเป็นไง นี่ครับผมวิดีโอเปิดตัวครับผมเป็นไงเท่ไหม นี่ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับผมนี่ Free Fire Max ครับผมนี่เป็นไงชัดเจนไหมนี่ Free Fire Max เวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน 7.0 ครับผม ถ้าน้องสมัครGmail ใหม่เนี่ยเชื่อมต่อกับเซิร์ฟสิงคโปร์แล้วเนี่ยให้เข้ามาตรงนี้ครับผมอื่นๆนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมล็อกอินด้วย Google นะครับปุ๊บกดไปหนึ่งทีครับผมมาบนี่ แล้วก็ ใส่ครับผม ใส่ Gmail ที่เราสมัครมานะครับผมกรอกเข้าไปเลยนะครับกรอก อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้ากรอกเสร็จก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาเลยนะครับ Free Fire Max แบบนี้เลยเป๊ะๆเลยนะครับบอกเลยว่าเข้าได้ 100% นะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะ ลิงก์ที่เข้าเซิร์ฟนอกนะครับไว้ข้างบนนี้เลย วิธีเข้าเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับผม พอเราเข้าเซิร์ฟสิงคโปร์เสร็จนะครับผมก็นำ Gmail นั้นมาล็อกอินในส่วน Free Fire Max ได้เลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายมากไม่ต้องพึ่ง VPN เลยนะครับผมสำหรับการโหลด Free Fire Max 7.0 นะครับผมดีไหม ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็เข้าได้จริงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะมาทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็จะมี พี่ก็ลืมเลยนะครับผมเดี๋ยว พี่ลืมรีวิวท่าทางใหม่นะครับผมท่าทางใหม่ที่แบบว่าวิ่งแบบเร็วๆอ่ะวิ่งหมอบเหมือนนารูโตะนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ดาบคาตานะนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหนนั่นเองนะครับพี่ก็ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่จะวิ่งให้ดูนะครับตอนนี้ก็ได้ดาบคาตานะแล้วนะครับนี่มาเดี๋ยวพี่จะวิ่งให้ดูโอ้โหมีสายฟ้าแลบด้วยโคตรเท่ นะครับผมใน map นี้นะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะวิ่งให้ดูเลยนะครับก็คือวิ่งเร็วเนี่ยมันจะหมอบนะครับผมไปเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับไป นี่เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ดูดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดูมุมมองดีๆก่อนปึ๊บ โอ้ยังเอา <laughs> นี่ดูเป็นไง <laughs> ถ้าถือปืนวิ่งปกติก็จะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมถ้าถือปืนวิ่งถ้าถือมีดปั๊บอี โอ้โหอย่างที่ เชียง เอ้ยอย่างที่ว่ะดูดิโอ้โหแมปโคตรเอาอ่ะดูดิอัปเดตใหม่นะครับผมในส่วน Free Fire Max ดูดิ มีฟ้าผ่าด้วยโอ้โหอลังการเกินเนี่ยวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมนี่นะครับผมเวลาฟันก็จะประมาณนี้นะสลับดาบคาตานะนะครับโอ้โหอย่างเท่ มีเอฟเฟกต์สีส้มข้างๆนะครับดูดิ เออเอาว่ะดูดิโคตรเท่โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมอ๋อประมาณนี้แหละนะครับผมสลับท่าทางใหม่นะครับที่วิ่งไวนะครับผมแล้วก็มีในส่วนเอฟเฟกต์ดาบคาตานะใหม่ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยว คลิปจะยาวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับตอนเย็นนะครับพี่อาจจะรีวิวของฟรีหรือรีวิวกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามานะครับในเซิร์ฟนอกในเซิร์ฟไทยได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่ สนใจนะครับเว็บ สุ่มเพชร Free Fire ที่ออกง่ายที่สุดในประเทศไทยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับรางวัลใหญ่ 36,970 เพชรเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ